กำลังไต่ลง โอ้ตัวหนึ่งพี่พี่พี่มาพี่พี่พี่ นี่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 หลายโตหลายโตนี่
มาไต่แมงอีกแล้วครับผม
พูดอะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับมึงดู
โอ้พี่พี่
ถึงมาจับมาจับ
เดี๋ยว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 
เร็ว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 ก่อนสิลงหู มึงดูครับท่านผู้ชมพุ่นพุ่นพุ่น
กำลังสิลงเนาะ
กำลังสิลงหู มีเฝ้าจับครับผม
เดี๋ยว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 
ใส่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 เบิ้งดีๆจับอยู่น้ำโคกใหม่น่ะ พี่พี่พื้นพื้นพื้นมาพี่คนเร็ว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  พี่พี่พี่
อุ้ยบิด บินตบเอา
พี่พี่เอาตัวพี่กัน พุ่น พี่พี่พี่ เห็นไหมครับ
กำลังสิลงเด้อนี่เด้อพูนโอ
พุ่นพุ่นพุ่นโอ้เดี๋ยว้เดี๋ยวไทยเพิ่งก่อนอย่าสู้
นี่นี่ตั้งนี่
อย่าสู้อย่าสู้อย่าสู้ เอา
โอ้บินบินเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปก่อน
เอาจับ เอา นี่นี่เบิ้งเบิ้งเอาจับจับอันนี้ตัวนี้ก่อน
เดี๋ยว โอ้ตัวใหญ่พุ่นนั่น
เออหันเอาเดี๋ยวตัว เออนั่นอีกสองอีกสองอีกสอง
เฮ้ยละบินอยู่บินบินบิน
โอ้ นี่นั่นนั่นจับปั๊บเออ นั่นเราไปต้มบัก ปลานี่เยอะ
อันเยอะ
นั่นไงผมหอมยัง
อืม อืม
สวัสดีครับ แม่ไรสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึมอีกแล้วครับ เมื่อคืนนี้บ่าวกึมไปไต่แมงมา ไต่ช่วงหัวค่ำ กับช่วง สีแกงเนาะครับเนาะ ได้มาหลายเติบ เดี๋ยวสิเบิ้ง นี่ ทำไปไต่ก็พอได้แหละเนาะครับเนาะ ใหม่ๆสดๆสดๆใหม่ๆไต่งมเงียมงมเงียมครับ นี่ เดี๋ยวว่าขึ้นขีดล่างทำความสะอาดเช้าๆน้ำทำความสะอาดแล้วก็หนึ่งเนาะครับเนาะ หนึ่งเวลาเรา เอาไปเฮ็ดกิน เดี๋ยวไปทอดเพื่อจะไปขัวไหม้มันค่อยบ่มีกลิ่นบ่มีบ่เหม็นบ่แหยะเนาะครับเนาะ ในหลายเติบอยู่ เป็นรายได้เสริมไปเนาะครับเนาะ เหลือกินเขาก็ขายแน่เมื่อวานนี้บ่กึมบ่ได้ลงคลิปเพราะว่า กะมัวแต่ ในเพจแหละเนาะครับเนาะ คนนั้นที่เพิ่นมาซื้อ แมงจีนูนเบากึมนั่นแหละในเพจเบากึมก็ แชทกับเพิ่นแน่ แชทกับไอ้ คนซื้อล่ะเนาะครับเนาะ เบิดมือก็เลยไปทั้งไปส่งแน่ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปครับ มื้อนี้ก็สิ ไอ้ บ่าวกึมบ่ทันได้ลงขายดอกเด้อครับเด้อเพราะว่า ลูกค้าเก่า คนที่เพิ่นทักแชทไว้อยู่ในเพจนั่น คนเก่าบ่าวกึมยังไล่บ่เบิดอยู่ สิไล่ถ้าแม่นมีแมงจีนูนนี่บ่าวกึมก็สิแพ็คแล้วก็สิไล่ ทักคืนไปหาเพิ่นคนที่เพิ่นทักไว้เนาะครับเนาะ ส่งเบิดทุกคนที่เพิ่นทักไว้บ่าวกึมค่อยสิ ถ้าแม่นมีแมงจีนูนบ่าวกึมค่อยสิลง ประกาศใหม่ว่าขายใหม่เนาะครับเนาะ ช่วงนี้มันบ่ทันพอกันดอก นะครับ นี่ก็สิไปไต่มาเรื่อยแล้วเนาะครับเนาะถ้า มีเวลาถ้าว่างให้จะได้ละมื้อนี้นั่งอีก มื้อนี้วันเสาร์บ่ ปกติเสาร์บ่หยุดมื้อนี้เป็นเสาร์หยุดเห็นบ่
หยุดวันแรงงาน
เสาร์หยุดวันแรงงานนำบ่
วันแรงงาน
พอดีมื้อแลงนี่อาจสิพานางเอก ไปไต่อีกเนาะครับเนาะ คือทอดปลาหน่อไม้ก็คือทอดได้เย็น ย่าน อันหน่อไม้ตั้งแต่เบากึมแบวมาหันเพิ่นก็ออกกำลังเริ่มออกเนาะครับเนาะบัดนี้บ่ออกคักแล้วบ่ เดี๋ยวบ่าวกึมสิไปจอบเบิ่งก่อนจักหน่อยยามถ้ามันไปไต่แม่งก็ยามแลงค่อยไปกับยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ อาจสิไปจอบเบิ่งหน่อไม้ฮื้อหน่อเขืองล่ะฮื้อแม่นอีกระพุกบ่จักปลาอีพุกก็บ่ได้เข้าโดดแล้วครับจักแนวใดบ่กึมก็ได้เป็นวุ่นๆเลยบ่ค่อยว่างเลย มันบ่มีหยังดอกคลิปนี้ก็ได้ กลับมามื้อเช้ากำลังเฮ็ดกับข้าวมาเอามาให้ FC พอเบิ่งดูออกมาทางพี่ ออกมาทางพี่ ให้ลูกสาวน้องฟางย่างอึ่งไว้ถามจะกินดีบ่เนาะโอ้โห เบิ่งดู ขึ้น เบิ่งดู ได้กินดีอยู่หรอกบ่าวกึมนี่เบิ่งดู ใหม่ ใหม่ก็คักใหม่หลังมันดอกล่ะ มันเป็นหยัง <laughs> พอกินได้อยู่บ่ทันสุกดีได้ฟางข้างๆมันเอาขางไฟอ่อนไหมลูก ขางไฟอ่อน เออเนี่ยน้ำขางมันเนี่ยเอาขางไฟใส่อ่อนลูกเอาไป ย่างสิไป ย่างอึ้งแล้วก็จะกินข้าวแล้วครับหิวข้าวแล้ว
เอาแล้ว ได้เวลากินข้าว
เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อสวัสดีกวางในเด้อล่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม